ครับท่านผู้ชมครับตามที่เป็นข่าวนะครับว่า มีรูปปั้นพญาศรีโคตรที่ไชยบุรีอาจารย์วสันต์มาปั้นเอาไว้ครับ เดี๋ยวที่มาที่ไปเนี่ยมาคุยกันหน่อยเพราะว่านี่ตอนนี้พอทราบข่าวว่า เราจะนำไปประดิษฐานที่วัดธาตุพนมนะฮะ ทางอาจารย์วสันต์เขาก็มาแต่งใหม่เพื่อให้สวยงามนะฮะแต่ว่าวันที่8 ธันวาคมต้องเสร็จอาจารย์มานี่หน่อย
ครับ
เนี่ยอาจารย์วสันต์นามสกุล
ทิพภูลครับ
ทิพภูลอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่โรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมครับ
ไชยบุรี อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยที่มาที่ไปของ มีคนมาจ้างทำเนี่ยเป็นมายังไง
ที่มาที่ไปก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ คือลูกพี่ลูกน้องมาจ้างให้ทำเอาแบบมาครับเอาแบบ ที่ลูกพี่ลูกน้องบอกว่าเอาแบบมาจาก หลวงปู่คำพันธ์ครับ
อ๋อ
ครับ เป็นแบบที่หลวงปู่คำพันธ์นิมิตขึ้นมาแล้วให้ศิลปินสเก็ตออกมาให้ครับ
โอ้ครับผม
เป็นแบบของพญา
คือหลวงปู่คำพันธ์เนี่ยท่านต้องการที่จะ ทำให้นครพนมเจริญขึ้น นครพนมมันจะมีห้วยห้องหอใช่ไหม
ครับ
รอบๆเมือง
ครับ
เสร็จแล้วท่านบอกว่าอยากจะมีรูปพญาศรีโคตรเนี่ยประดิษฐานที่ภูเขาทอง ทีนี้ว่ารูปพญาศรีโคตรในหน้าตาเป็นยังไงท่านก็ไม่ทราบ ท่านเลยนิมิตพอนิมิตปุ๊บเลยให้ทางช่างทางกรมศิลป์มาลองสังเกตภาพดู5 ครั้งถึงได้รูปที่หนูได้มานะ
อืมครับ
และตอนนี้มันก็มีอยู่ที่อาจารย์ ภัทรวัฒน์อิ่มสมเนี่ยยังมีอยู่
ครับ
หนูได้เห็นตรงนั้นใช่ไหม
ได้เห็นอยู่ครับ
แล้วก็เอามาทำตรงนี้
ครับ
แล้วทีนี้ว่าต่อมาหลวงปู่คำพันธ์ก็มรณภาพก่อน แล้วทางคุณธนิศักดิ์มาเจอยังไงวัฒนธรรมจังหวัด
วัฒนธรรมจังหวัดมาเจอจาก มางานของพอพิชัยครับพอพิชัยที่อยู่บ้านชัยบุรีครับ
อ๋อที่เขาเชิญมาเมื่อกี้ลุงว่าจะมาเหมือนกันเขาก็เชิญมาเหมือนกัน
ครับ คืองานนี้ผมก็ปั้นหลวงพ่อพระใหญ่จำลองครับ
อ๋อ
ให้ท่าน
อ๋อ
แล้วก็มาดู คือเห็น พญาศรีโคตบองยืนอยู่ ประมาณข้างนั้นนะครับข้างบ้าน
ครับ อ๋อ
แกก็ถามว่าเป็นใคร แกก็อยากได้ครับ
อ่า
แต่ผมก็ไม่ให้ ผมว่าถ้าอยากได้ผมจะทำให้ใหม่ครับ
<laughs>
ถ้าอยากได้ผมก็ไม่ให้
ครับ อ่าฮะ
คือต่อมา ท่านวัฒนธรรมจังหวัด ก็โทรมาหาผมว่าอยากได้
อ่า
ไปไว้วัดพระธาตุพนม
อ่า
ผมก็เลยตัดสินใจอยู่นานผมก็เลยให้ท่านไปครับ
โอ้ครับผมแล้วค่าจ้างรางวัลที่เขามาจ้างไว้เท่าไหร่
7,000ครับ
7,000
ครับ
วันนี้หนูได้เดี๋ยวนั้นเลย
ครับ วันนี้ก็
อันนี้จะให้เลยนี่ไงลุงเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้ว นะ 7,000 บาท
ครับผม ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นเงินบริจาคจากหลายๆท่านนะลุงประกาศวิทยุอยู่ทุกวัน เป็นเงิน 7,000 บาทที่ ชาวนครพนมบริจาคมาให้หนูทำให้สวยที่สุด
ครับ ครับผม
และวันที่8นี้เสร็จแน่นอน
เสร็จครับ
เสร็จแน่นอนนะครับอ่ะเอารับไป
ครับเสร็จแน่นอนครับ ครับคุณครับ
นะเอา ทำให้สวยเพราะว่าผมคิดว่าในการสร้างรูปเหมือนของเจ้าบ้านเจ้าเมืองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ใช่ไหมอ่ะตอนที่หนูได้รับงานนี้มาแล้วมันมีอะไร เป็นสิ่งบอกเหตุไหม
มันก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แต่เพียงแค่ฝัน
ฝั
ครับ
นว่าไง
ฝันว่าเดินลงไปทางริมฝั่งน้ำโขง
อาจารย์นี้เป็นริมโขง
ครับ เดินลงไปก็ไปเห็นคนผู้ชายยืนอยู่ใกล้ๆตลิ่งครับ แค่นั้นเป็นคนถือ
แต่คล้ายๆตะบองไงนะ
คล้ายๆ ครับ แล้วก็เดินลงไปในน้ำ
เลย
แล้วผมก็ตื่นครับ มันไม่มีฝันอะไรมากครับ
ไม่มีแต่ว่าเป็นคล้ายๆเป็นนิมิตว่าคงจะทำรูปเราขึ้นมาอะไรประมาณนั้น
ครับ
เอาละท่านผู้ชมครับยังไงก็เป็นสิริมงคลเพราะว่าหลังจากที่ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณอารมณ์เวียงด้านนะครับซึ่งเป็นคนบริจาครายแรกนี่เลขานุการนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมเนี่ยฮะก็จะมาทำพิธีอัญเชิญอยู่ที่นี่วันนี้ผมมาส่วนตัวไม่ให้ใครรู้จักเลย
ครับ
นะครับมาส่วนตัวผมมอบหมายให้ทางท่านกำนันวินิตวงศ์ล่าม
ครับ
มาทำพิธีอัญเชิญให้ถูกต้องเสร็จแล้วก็จะนำเอา รูปปั้นพญาศรีโคตรเนี่ยไปร่วมในงานเฉลิมฉลองสัญญาบัตรพระยศท่าน พระราช สิริวัฒน์หรือว่าท่านเจ้าคุณมหาเพชรนะครับที่ได้เลื่อนสมณศักดิ์ แล้วก็จะเอาไว้ที่นครพนมที่วัดสว่างในหนึ่งคืนเสร็จแล้ววันที่9นะครับตอนเช้าก็จะแห่ไปถวายหลวงพ่อที่วัดเพราะที่วัดพระธาตุพนมนะจะมีสวนศรีโคตรอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เขาสร้างไว้นานแล้วสวนเนี้ย ก็เลยได้พญาศรีโคตรแต่ว่าบังเอิญมาไปอยู่ที่สวนศรีโคตรนะจะเป็นเนินดินเหมาะมากถ้าเอารูปพญาศรีโคตรไปตั้งก็จะสวยงามเด่นเป็นสง่าเลย
แต่ อ๋อครับ
หลวงพ่อก็จะเอาไปตั้งไว้ที่วัด พระธาตุพนมที่หอพระแก้วเนี่ยให้คนได้สักการะบูชาสักระยะหนึ่งครับหลังจากนั้นก็จะหาตังมาสร้างฐานให้เรียบร้อยครับก็เป็นสิริมงคลปั้นให้สวยนะหนูนะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆ ครับท่านผู้ชมนะครับนี่ ได้เห็นนะครับว่า ในขณะนี้ครับ ช่างเขาต้องการที่อยากจะแต่งให้สวยงามเขาก็มีการตกแต่งลวดลายอะไรต่างๆครับ ตามจินตนาการ เป็น ผมว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะก็ดูแล้ว มาอยู่ใกล้ๆเหมือนกับภาพนี้มีชีวิตอะไรสักอย่าง ช่างนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะ
26ครับ
26 ปี
ครับผม
แล้วไปเรียนช่างมาจากไหน
ไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียนเลย
ครับ มา คือสืบทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นพ่อครับ
โอ้ปู่
พ่อ ปู่แล้วก็มาพ่อครับ
โอ
แล้วก็มารุ่นผม
้ โอ้ครับ เคยปั้นรูปอะไรไว้บ้างอะ
ผมปั้นหลายรูปแล้วครับ เพราะว่าผมปั้นรูปขายครับ ตั้งแต่สมัยที่ยังได้ไม่ได้มาเป็นครูอยู่ที่นี่ครับ ปั้นรูปขายมาก่อนครับ
โอ้สุดยอดเลย
เหมือนกับคล้ายๆหุ่นขี้ผึ้งนะ
และนี่ที่บ้านพักเขานะนี่จะเต็มไปรูปปั้นนะครับก็เลยช่างจริงๆบ้านศิลปินก็อย่างเงี้ยฮะ นี่บ้านช่าง
ผมสอน ผมคือผมสอนไป แล้วผมว่ากรรมการก็มีปลานอนอยู่ผมปั้นไม่ได้ครับ ส่วนมากผมให้เด็กปั้นใน